สบายดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้สาวหนูนาก็มีตำแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะ นั่นก็คือตำซั่วข้าวปุ้นหรือว่าตำซั่วขนมจีนนั่นเองเนาะค่ะ แซ่บๆ เด้อจ้า มื้อนี้เด้อ สาวหนูนาคิดอยากเนาะ ตำเองเนาะจ้า ข้าวปุ้นแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง นัวคักค่ะ แล้วก็มื้อนี้มีหอยแครงใหญ่เนาะ ลวกจิ้มหอยแครงใหญ่เลย มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ โอ้ย นะคะ ใหญ่คักค่ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง เอาอย่างคิดเลยเนาะ พันเข้ากันอย่างนี้เลยจ้ะ มาค่ะ แซ่บๆ จ้า หมูกรอบนะคะ หมูกรอบร้านน้องดิวเนาะ ร้านขนมน้องดิวเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้เนาะ แซ่บๆ เด้อจ้า เบิ่งดู หมูกรอบทอดใหม่ๆ เลยเนาะ กรอบมากค่ะ อร่อยมากด้วย แซ่บๆ จ้า กรอบมาก หมูกรอบแซ่บค่ะ กรอบมากค่ะพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะ มาจ้ะ โอ้ย พันหอยแครง หอยแครงกับขนมจีน ผักค่ะ หมูกรอบอร่อยมาก กรอบมากค่ะพี่น้อง แซ่บๆ จ้า โอเค มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ ใช่ละ จะมาแกะเมื่อกี้อยู่ใช่ละนะคะ ห่อเข้าไปเนาะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยเนาะ มาจ้า แซ่บๆ จ้า หอยยังสดคือเก่า ซดน้ำขนมจีน ตาสะออนค่ะ ร้านส่องฟ้าโซดาน้ำเนาะ เพิ่นจะเอาลงตลอดเนาะ ก็หอยใหม่สดๆ สาวหนูนาก็สั่งจองเอาพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวสิให้ดู มื้อนี้สาวหนูนาลวกสุกจักหน่อยเนาะ แซ่บๆ จ้ะ ค่ะพี่น้อง พันเลยเนาะ แซ่บๆ จ้า หอยก็สด แซ่บ หมูกรอบก็แซ่บ ฟังเสียงเนาะ แซ่บๆ จ้า เสียงหมูกรอบ มันจะตัวใหญ่ๆ สดๆ เนื้อหอย หวาน สดแล้วก็กรุบๆๆๆ เลยนะ แซ่บๆ จ้า อิ่มคักพี่น้องบัดนี้ แซ่บหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด สาวหนูนาอิ่มแฮงเนาะค่ะ ข้าวปุ้น ซื้อขนมจีนมา 20 บาท ตำเกือบหมดเนาะพี่น้อง ว่าจะหมด ว่าจะให้มันหมดถาดก็บ่หมดซ้ำเนาะ อิ่มแฮงจ้ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ตำซั่วข้าวปุ้นกินกับหมูกรอบเนาะ แล้วก็หอยแครงใหญ่นี่เข้ากันคักคือหยังนี่เด้อจ้ะ แซ่บๆ คือกันจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เจอกันคลิปต่อไป สบายดี สวัสดีจ้า